สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพามาชมนะครับผลไม้โบราณไทยเรา ที่อยู่ตามบ้านนะครับ คือแต่ก่อนจะปลูกเยอะมากนะครับบ้านใครก็ปลูกกันนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยนิยมปลูกกัน
เดี๋ยวไปดูตามมานู่นก่อนแล้วก่อนมาตรง
อันนี้ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
นอนญาติตรงนู่นก่อน
นานๆผมถึงจะพา พี่น้องมาชมสักครั้งหนึ่ง คือช่วงที่มัน ให้ลูกนะครับก็คือช่วงนี้แหละครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับมันก็จะเริ่มให้ลูกนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับก็เก็บไปหลายรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หวงห้ามนะครับใครอยากเก็บก็มาเก็บเอาไปกินไปทานกัน นะครับแต่ในส่วนของผมเองบางทีก็ เก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะปล่อยปละละเลย นะครับพี่น้องคนไหนที่เขาสนใจ เขาอยากจะกินโหน่งเขาก็มาเก็บไปกินกันนะครับ ต้นมันก็ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรครับเพราะว่าปลูกมาก็ หลายปีนะครับ ปลูกมาหลายปี นั่นก็จะให้ลูกไปเรื่อยๆครับทุกปีทุกปี แต่ในช่วงนี้นะครับช่วง มกรากุมภานะครับว่าช่วงกุมภามันจะเริ่มสุกกันแล้วนะครับ ก็สามารถ เก็บกินได้ปลายเดือนธันวาครับไม่ใช่กุมภาครับปลายเดือนธันวามาเข้า มกรา กุมภา นะครับมันจะเริ่มให้ดอกนะครับเริ่มให้ลูก พอมาถึงเดือนกุมภามันก็จะเริ่มสุกนะครับ
มองหาลูกโนมเห็นในที่โอ๊ต
สังเกตลูกครับก็ลูก สวยๆนะครับ
ไม่ได้เป็นหรอก
แต่ว่าถ้าต้นมันใหญ่นะครับลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนตอน ที่มันให้ลูกตอนแรกๆนะครับ ช่วงปีสองปีแรกที่มันเริ่มให้ลูกครับลูกจะใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามาช่วงนี้ต้นมันใหญ่นะครับมันก็อาจจะเริ่มไกลๆสังเกตนะครับ พวกไม้ผลทุกอย่าง ถ้าปีแรกๆนะครับลูกมันจะโตนะครับว่าจะเป็นมะม่วง ถ้าเราเอามาปลูกแรกๆนะครับลูกก็จะโต นะครับพอให้ลูกไปเรื่อยๆนะครับปีสองปีสามปีไปเรื่อย ลูกก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลง นะครับอันนี้ก็ อาจจะเป็นที่ต้นของมันนะครับถ้าต้นมันแก่ ลูกมันก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลง นะครับแต่ถึงยังไงมันก็ให้ลูกทุกปีทุกปีไปเรื่อยๆ นะครับลูกของมันก็สามารถรับประทานได้เหมือนเดิม ถึงมันจะลูกเล็ก แต่ว่า ความอร่อยหรือว่ารสชาติของมันนะครับก็ยังคงที่ นะครับไม่ได้หนีไปไหนนะครับเพียงแต่ลูกมันเล็กเท่านั้น นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดู2ต้นด้วยกัน อันนี้คือต้นแรกนะครับ ต้นแรกก็จะอยู่ข้างๆบ้านหน่อยหนึ่ง ส่วนต้นที่สองก็จะอยู่ติดครับชายคาบ้าน นะครับต้นนี้ก็ลูกดกพอสมควร ส่วนใหญ่ไหนที่มันอยู่ไกลมือก็เก็บไม่ค่อยได้นะครับก็คือปล่อยทิ้ง นะครับให้พวกนกหรือว่าพวก ค้างคาวนะครับ พวกสัตว์ที่หากินยามค่ำคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบ่าง นะครับบ่างก็มีครับกระรอกก็มี นะครับพวกนี้ก็จะหากินยามค่ำคืน แต่กระรอกบางทีก็หากินกลางวันก็มีนะครับ แต่ว่าช่วงตรงนี้มันอยู่ไม่ ใน ช่วงที่มันเสี่ยงนะครับมันอาจจะไม่กล้ามาหากินบริเวณนี้ ว่าตรงนี้บ้านผมจะมีแมวเยอะนะครับ แมวมันก็ จ้องคอยจับเหมือนกันนะครับถ้าหากมันเห็น นะครับสังเกตนะครับลูกสวยๆ อันนี้คือต้นแรกนะครับต้นแรกที่รีวิวให้ดู ให้ชมกัน หลายคนอาจจะเคยรับประทานนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยอันนี้คือต้นที่สองครับมีต้นที่สอง ต้นที่สองก็ จะมีรอย กระรอกหรือว่านกค้างคาวก็ไม่รู้นะครับ มันก็จะมากินในยามค่ำคืน นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสครับจะมาเก็บนะครับ เก็บเอาไป เอามาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับเกี่ยวกับลูกโหน่ง บางคนบาง ท้องที่อาจจะเรียกน้อยโหน่ง นะครับแต่ว่าบ้านผมเรียกว่าโหน่งคำโหน่งเฉยๆโหน่งคำเดียว นะครับไม่มีคำ นำหน้าหรือต่อท้าย นะครับต้นที่สองก็หน่วย หรือว่าให้ลูกนะครับให้ลูกดกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้เก็บเหมือนกันนะครับ ก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอย่างว่าแหละ ไม่ว่าจะเป็นต้นที่หนึ่งต้นที่สอง นะครับนานๆครับ ที่ไหนก็ไปดูอยู่ครับไปดูเฉยๆครับแต่ไม่ค่อยได้เก็บ นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บสักนิดหนึ่ง ไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะครับก็เลยถือโอกาส นะครับจะเก็บลูกโหน่ง นะครับมาให้ดูให้ชมกัน เมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วผมก็ นำมาโพสต์ไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง นะครับปีนี้ก็ ครบรอบนะครับครบรอบของผลไม้ชนิดนี้นะครับเลยจะนำมา รีวิวนะครับให้ดูให้ชมอีกสักรอบหนึ่ง นะครับขอหวังว่าพี่น้อง FC นะครับท่านใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็อาจจะมาติดตามชมกัน นะครับส่วนท่านที่เคย ได้รับชมแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็อาจจะ กดผ่านๆไปนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็ถือว่าเป็นผลไม้ โบราณโบราณเรานะครับมารีวิวให้ด้วยชมกันนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับหลังจากที่ เราได้ขึ้นเก็บบนต้นของมันนะครับ มันมีจำนวน2ต้นครับ แต่ว่าต้นนี้มันก็ พอจะหลงเหลือนะครับจาก คิดว่าจะเป็นพวกค้างคาวนะครับค้างคาวมากินตอนกลางคืน แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยได้เก็บนะครับส่วนใหญ่จะปล่อยปละละเลย สังเกตกับนี่รอย น่าจะเป็นรอยนกค้างคาว คือไหนที่มันสุกแล้วนะครับสุกแล้วพวก นกพวก อะไรพวกนี้มันจะมาหากินนะครับยามค่ำคืน วันนี้ก็เลยถือโอกาสครับเก็บมา ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ขึ้นไปบนต้นนะครับ ก็คือจะปล่อยทิ้ง ให้นกให้หนูมันกินไปนะครับ ก็ปลูกอนุรักษ์ไว้เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย คนไหนอยากกินเขาก็มาเก็บเอาไปกินกัน แต่ว่าพวกนี้มันจะแก่นะครับ พวกนี้มันจะแก่ ถ้าแก่เราก็เอาไปบ่ม บ่มก็ไม่ต้องทำไมครับทิ้งไว้เฉยๆนะครับปล่อยวางไว้เฉยๆแล้วมันก็สุก แต่ถ้าหากเราเอาไปใส่ไว้พวก ในฟางหรือว่าในอะไรที่ห่อดีๆสักหน่อยหนึ่ง นะครับมันก็ จะสุกไว แต่เราปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับปล่อยเฉยๆมันก็สุกเหมือนกัน นะครับอันนี้คือโหน่งนะครับ ด้านในของมันก็จะเหมือนแหน่นะครับ นี่ยังไม่ค่อยสุกดีว่าจะ แกะออกให้ดูสักหน่อยนะครับมันยังสุกไม่ค่อยแรง สังเกตรอยค้างคาวมันจะกินไปได้หน่อยหนึ่งก็ยังไม่ค่อยสุก แต่ไหนที่มันสุกแรงมันจะกินจนหมดครับไม่มีเหลือ มันก็เหลือจากนกจากหนู เป็นผลไม้โบราณโบราณเรา นะครับรสชาติหวานหอม อร่อยมากนะครับใครได้กินก็อาจจะติดใจก็ได้ นะครับหวานเหมือนพวกน้อยแหน่ นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะหอมกว่าน้อยแหน่ นะครับพามาดูมาชมกันนะครับ